มื้อนี้เฮาสองคนพาเข้าครัวค่ะ เนาะไอรินเนาะ จ๊ะเอ๋ <laughs> กินหมากแตง <laughs> เข้าครัว มื้อนี้เฮาได้เมนูตำหมากแตงของแม่ อันนี้ของน้องไอริน ผัดผักบรอกโคลีเนาะ
อันนี้ของ
อันนี้ของไอริน โอ้ เก่ง ไหนของแม่อันไหน ของแม่อันไหนลูก ของแม่ตำหยัง
ของแม่ตำอันนี้
ตำอันนี้ เออ ของไอรินผัดใส่ใหญ่ ผัดใส่หม้ออันนี้ เออ เก่ง ข้าวเหนียว 10 บาท
อะไร
ฮะ
อะไร
เสร็จแล้วของไอริน
ไปกินกับหมี
กินหมดไหม นี่ของไอริน
กับหมี
กับหมี ข้าวเหนียวด้วยเนาะ ข้าวเหนียว
อะไรกันเนี่ย
เอาไหม ข้าวปุ้นด้วยเนาะ ของไอรินเนาะ
จะตามแม่ จะตามกับแม่
ดูปากดิ
จะต้องทำ จะต้องทำกับแม่ จะต้องทำกับแม่
อะไร โอ้ย
เจ้าของแม่
โอ้ย มา ตำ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  โอ้ เสื้อเปื้อนมะเขือ ถอดไหม เอาวางมือกัน
ก็เราดี มะเขือเทศนะเลย
เปื้อนนะ
จะตำถ้วยแม่
ตำตำตำ
ตำ ใส่ปลาร้า
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวแม่ใส่นี่กัน
จะกินมะเขือเทศ
แม่จะใส่ตำบักหุ่งแล้ว
จะกินไม่ได้
ย้อย เห็นไหม มันเป็นแมงเหรอ มันแมงนิดนึง ตัดออก ต้องร้องหรอก เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ มันมีอยู่ในตู้เย็น เข้าใจบ่
จะกินก็ไม่ได้
ได้ เดี๋ยวค่อยกิน
นะ มีหนอน
มีหนอนเหรอ
มีแมง
มีแมง
มีหนอนตัวแมง จะกินแตงกวา
เดี๋ยวให้กินนะ โอเคไหม ขลุขละ เส้นหมากแตงคุกคัก โอ้ย เหี่ยละ ว้าย เก็บกินเฉย มาค่ะทุกคน มากินข้าว กว่าจะได้กินโดนเติบ
เป่าลูกโป่ง
ของน้องอลินก็มีผัดบรอกโคลี กินอยู่บ่ ข้าวเหนียว กินผัดบรอกโคลีกับข้าวเหนียวเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ กินข้าวปุ้นครับ โอ้ย ข้าวปุ้น 10 บาท ตำหมากแตงจ้าพี่น้อง <laughs> บ่เห็นตำหมากแตงก้อยซ้ำ มันตำโพด วาย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทุกคน ข้าวเหนียวก็ 10 บาทเลยนี่ ข้าวเหนียว
ได้กินข้าวเหนียวกิน
นี่ไง นี่ไง
เอาอีก
เอาอีกป่ะ ข้าวเหนียวอ่อนๆ อ่ะ อย่ากินเบิดเด้อ สิคาคอเด้อ มีกินบรอกโคลีมึงดูแซ่บได้ กินเบิ่ง อุ้ย สิโชว์พี่น้องเด้อ อ่ะเด้อ สาวน้อย อ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ซะ แม่สิกินแล้วนะ จิ้มข้าวเหนียวกับ <laughs> อะไร อยู่มุกดาหารกะอากาศหนาวเนาะทุกคน
ก็หนาว
หนาวบ่ไอริน หนาว
หนาว ลมพัด ลมพัดหมวก
ลมพัดหมวก
ลมพัดหมวกตัวเอง
เค็มแน่จังหน่อยทุกคน ถอกปลาร้าลงไปหลายโพด ข้าวปุ้น
ของแม่
กินบ่ อ่ะ บ่กิน กินไหมลูกชิ้น โอ้ย ข้าวปุ้นติดมือ ข้าวปุ้นติดมือ แม่เอาลงนี่เลยนะ แม่เอาลงจานเลยนะ ของแม่นะ
มันจะกินไม่ได้
เด้ เหลืออยู่ บ่ได้กินเบิดจังหน่อย ฮู้อยู่ว่าไอรินมักกินข้าวปุ้น โอ้โห ก่อน ข้าวเที่ยงก็อันนี้เนาะ แซ่บบ่ล่ะ แต๋ว นี่ไง กินเลย
อ่ะ แม่กิน
อ่ะ
บอแม่
แม่กินหมดเลยนะ แม่กินเบิดเลยนะ
จะกินไม่ได้
อันนี้ถ้วยเหลืออยู่
ดัง
ได้
ເອົາອີກ.
ເອົາຫຍັງ? ຮະ?
ເອົາເຂົ້າປຸ້ນອີກ.
ເຂົ້າປຸ້ນອີກ. ສົ້ມໆ ສົ້ມໆ ຫວານໆ. ເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ສາວນ້ອຍກ່ອນ. ສາວນ້ອຍມັກກິນເຂົ້າປຸ້ນ. ເອົາ ເອົາ ກິນ ກິນໄດ້ກໍກິນໄປ. ເຂົ້າປຸ້ນຕິດມືຫວານີ້ເນາະ <laughs> ໜຽວໆ.
ຈະກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ກິນລະແມ່.
ປະ
ວາຍ
ປະ
ໂອ້ຍ ເອົາກິນ ກິນ.
ປະ ປະ
ນີ້ຫຍັງ?
ປະ
ໂອ້ຍ
ປະ
ໂອ້ຍ
ປະ
ຂຳຫຍັງຄະ?
ປະ
ຂຳຫຍັງ?
ປະ
ໂອ້ຍ ມີຫົວ ຫົວອະໄລ ມັກ
ປະ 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 ປະ.
ຫ່ວຍ
ປະ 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 ປະ.
ໂອ້ຍ
ປະ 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 ປະ.
ນັ້ນ ເຫັນບໍ່?
ປະ ປະ.
ກິນແລ້ວໄໝ? ອຸ້ຍ
ປະ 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 ຈະກິນຈິ້ມ.
ໂອ້ຍ
ປວດສີ່.
ວາຍ ໂອ້ຍ ຕົກ. ເອົາ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງກ່ອນ. ໄອລິນປວດສີ່ ກິນເຂົ້າຢູ່ກັບປວດສີ່. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມນະຄະ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ພວກເຮົາດ້ວຍນະຄະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໄອລິນສະບາຍດີເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ເຮຍເລີຍ ເຮຍເລີຍ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ.